สวัสดีครับ อันนี้เราอยู่ที่ตลาดกรีนไนท์นะฮะพระราม2นะ ตลาดมันเริ่มเปิดแล้ว แต่ว่าคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรวมๆก็จะประมาณนี้แต่ว่าของขายเริ่มมาเยอะแล้ว
ได้ครับได้นะจ๊ะ
อันนี้เรามากินซูชิกัน
เป็นไส้กรอกชีสครับไส้กรอกชีสครับ
คืออร่อยเวอร์มันคือซูชิ มันจะหมดแล้ว แต่ว่าขายมันขายดีมากอ่ะ มันอยู่ตรงตลาดกรีนไนท์ตรงพระราม2นะครับเพื่อนๆข้างๆเซ็นทรัลนะแวะมาดูได้นะ
ทุกท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการภายในบริเวณตลาดกรีนไนท์นะครับตลาดกรีนไนท์ของเรานะครับมีการเข้าของนะครับบริการให้ลูกค้าทั้งหมด4 จุดด้วยกันนะครับ
มาแล้วได้แล้ว นี่นะก็ คนก็เริ่มมาเดินกันนะ แต่ก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ
ด้านหน้า 2จุดแล้วก็ด้านท้าย2จุดนะครับแต่ละจุดนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็เจลล้างมือนะครับให้กับทุกท่านที่เข้ามาใช้
แต่ว่าก็เริ่มมีมาบ้างแล้วแหละ
บริการภายในบริเวณตลาดด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะ
คือสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายแล้วไง
ทางโซนนั้น ก็
คนก็จะเริ่มมาเดินแล้วโอ้โหหน้าใหญ่มาก
ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ครับรบกวนนิดนึงนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังจับจ่ายใช้สอยอยู่บริเวณร้านอาหารนะครับรบกวนนิดนึงนะฮะสังเกตที่พื้นนะฮะเราจะมีเส้นเชือกสีแดงคอยกำกับอยู่นะครับเป็นระยะ
โอเคแล้วเสียงดังมากเลยเดี๋ยวค่อยไป คุยกันที่บ้านดีกว่า
สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปเดินตลาด กรีนไนท์ตรงพระราม2มันจะอยู่ข้างๆกับเซ็นทรัลพระราม2เลยของกินเยอะมาก แต่ว่าพวกร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยได้เปิดกันแต่ว่าร้านของกินอะเปิดครับเปิดละเปิดหมดแล้ว แต่ก็ยังมีไม่เต็ม 100% นะ ก็มีแค่บางร้าน แล้วพอดีเราไปเจออันเนี้ยเป็นซูชิ ชิ้นละ10 บาท นะ ก็เลยซื้อมาลอง เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าอร่อยหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ แอบไปยืนดูตอนเขาต่อแถวซื้อกันอ่ะ ก็ ลูกค้าเยอะมากแล้วก็หลายๆคนก็พูดกันว่าอร่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเรายังไม่เคยลองนะ เราก็จะมาลอง มันจะเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ ไม่รู้ชื่อร้านอะไรนะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาจะทำแบบร้านใหญ่อยู่นี่นะ จิ้มวาซาบิ เป็นคนจริงๆอ่ะเป็นคนกินวาซาบิไม่เป็นด้วยแหละ แต่ว่าก็ชอบ นี่คำเดียวเลยนะ อร่อยไหมวะ เอาจริงๆนะ หน้าตามันดูน่ากิน แต่ว่า พอเอาเข้าจริงมันคือแอบธรรมดา แอบแบบ ไม่ว้าวอ่ะ แต่ก็นะ มันก็คือชิ้นละ10 บาทอ่ะ แต่ว่าชิ้นละ10 บาทได้รสชาตินี้ ก็โอเคแล้วแหละ เนาะ มันคงจะไปเอาคุณภาพแบบ บนห้างแบบ คงไม่ได้อ่ะ อร่อย อร่อยก็ได้ <laughs> สรุปจะอร่อยหรือไม่อร่อย อร่อยก็ได้เนาะ มันได้ตรงชิ้นใหญ่อ่ะถามว่ารสชาติมันก็เหมือนซูชิทั่วไปล่ะ
เธอคงเข้าใจนะ ว่าฉันคงไม่มีทางรักเธอได้
รสชาติมันก็ธรรมดาไม่ว้าวแต่ว่าเนี่ยมันก็ชิ้นใหญ่มากชิ้นละ10 บาท จริงๆวันนี้เราเครียดมากเลยนะเพื่อนๆมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราอยากพูดให้เพื่อนๆฟังก็คือว่า เราอะ ทำช่อง YouTube ใช่ไหม แล้วตอนนี้พูดแบบไม่อายเลยอะก็คือแบบมีคนติดตามแบบแค่ประมาณ20ประมาณ25คนแต่ว่าที่เราทำช่อง YouTube อันเนี้ย ด้วยความที่เราอะ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบลองทุกอย่างแล้วในชีวิตเนี้ยคือแบบค้าขายทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกเราก็รู้สึกว่าทำไมเราแบบมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันมีอยู่ช่วงนึงที่แบบเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ครอบครัวเราสบายเราอยากให้พ่อแม่เราสบายแล้วก็เราไป ได้เห็นช่อง YouTube ช่องนึงอะเนาะ ชื่อห้อง ชีวิตในอเมริกา Mom and Kevin น่ะก็คือเป็นช่องของพี่แพทแล้วก็ช่องของน้องนฤดิว ใช่ไหมว่าเราก็เลยแบบลุกขึ้นมาแบบ จะทำคลิปที่แบบเป็น ลอง YouTube อะไรอย่างเงี้ย เราเคยมีโอกาสได้คุยกับน้องที่ น้องนฤดิวอ่ะเขาก็ให้คำกำลังใจเรานะบอกว่าสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปให้ตั้งใจทำ ค่อยๆทำค่อยๆแบบเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาติดตามเรื่อยๆจากวันนั้นจนวันนี้เราก็ทำมาเรื่อยๆก็ยังไม่ถึงปีนะก็เราจะเริ่มประมาณ ธันวาหรือตุลานี่แหละปี62เราจำไม่ได้นะครับก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ10กว่าคลิปอยู่ในช่องของเรา <laughs> ชื่อช่องเราก็คือ ชื่อว่าช่อง Jasmine Channel พุ่มแก้วนะครับ ก็คือไม่รู้จะตั้งว่าช่องอะไร แต่ว่าเบื้องต้นเจตนารมณ์ของเราคืออยากจะทำช่องอันเนี้ยขึ้นมาเพื่อแบบไปสถานที่เที่ยวที่กิน แล้วก็ไปดูไลฟ์ชีวิตของแต่ละคนว่าเป็นยังไงกินไปเจอร้านอะไรวันนี้เหนื่อยไหมสนุกไหมอะไรแบบนี้มากกว่า เหมือนกับเป็นการพูดคุยกันประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ 25 คนถามว่าเราดีใจไหมเราดีใจมากเลยนะว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันก็คือการเหมือนกับว่า มันคือการเพิ่มขึ้น เราอยากขอบคุณไอดอลของเราสองช่องก็คือ พี่แพทกับ น้องนารุดิวที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ท้ออีกต่อไปที่จะต้องทำคลิปแบบนี้ ถ้าสมมติว่า2ช่องพี่เขากับน้องพี่แพทกับน้องนารุดิวอ่ะ มีโอกาสได้เห็นช่องเราเนาะเพราะว่าช่องเรามันยังเล็กมาก แต่ว่าเราคิดว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะได้มีโอกาสเห็นช่องของเราหรือเปล่า แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เขาได้เห็นช่องของเรานะพี่นะ ขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับ ขอบคุณน้องดิวด้วยนะครับ ที่ทำให้มีกำลังใจลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับ จากวันนั้น เคยคิดจะฆ่าตัวตาย เคยแบบ ไม่อยู่แล้วบนโลกนี้ คือแบบเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับ เราเป็นคนสุดท้อง แล้วพี่สาวเรา คนที่3หายสาบสูญไป โดยที่ตำรวจยังหาหลักฐานไม่ให้ไม่ได้ว่าหายไปไหน เกิดอะไรขึ้น ทั้งที่มีกล้องวงจรปิด มีสัญญาณโทรศัพท์ว่าได้หายไปในพื้นที่นั้นจริงๆ แต่ว่าตำรวจก็ได้แค่นั้น เหมือนวนอยู่ ในคำตอบเดิมๆอะครับ เราเลยมีความรู้สึกว่าเราภาระทุกอย่างมันตกมาอยู่ที่เรา ไม่ว่าจะเป็น หลายๆเรื่องที่เรามีพันธะผูกพันร่วมกันกับพี่สาวเราอะเนาะ ทั้งเรื่องของครอบครัวพ่อแม่ สุขเขาเรียกอะไรอะสภาพจิตใจสุขภาพ ทุกอย่าง มันเลยทำให้เราต้องดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ไม่ยอมแพ้วันนั้นเราเคยคิดฆ่าตัวตายเราเคยบอกน้องดิวไปว่า ขอบคุณ สำหรับคำแนะนำทุกอย่างแต่ว่าตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่อยู่อีกแล้ว แล้วเราก็ผ่านคืนนั้นมา จนกระทั่งตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราแข็งแรงเรากลับมาทำงาน กลับมามีงานทำเป็นบริษัทอีกรอบหนึ่งทำงานประจำอีกรอบหนึ่ง จุดเป้าหมายของเราคือเราอยากดูแลพ่อแม่นะ ก็เหมือนกับทุกคนเลยคืออยากมีรายได้ อยากดูแลพ่อแม่ อยากทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จ มีเงินเดือนเยอะๆ แต่เรา ไปไม่ถึงจุดนั้นสักทีหนึ่งเราพยายามทำทุกอย่างเรา วาดฝันหลายๆเรื่อง นะครับ แล้วก็เลยมาลองทำช่อง YouTube ดูอีกหนทางหนึ่งเผื่อว่าจะเป็นอีกทางที่ทำให้เราได้มีรายได้แล้วก็ได้ดูแลพ่อแม่ให้ดีขึ้นนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เห็นคลิปนี้หรือว่าเห็น วิดีโอนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกๆคนนะครับโอเคไม่ดราม่าแล้วเนาะพูดแล้วก็จะร้องไห้ทุกที เอาเป็นว่าเบื้องต้นพื้นฐานช่องเราก็จะเริ่มต้นมาจากตรงนี้ เผื่อว่าวันหนึ่งมีคนติดตามเยอะๆเราก็จะได้เอาอันเนี้ยไว้เป็นให้เพื่อนๆด้วยดูว่าอ๋อที่เราทำช่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงนี้เริ่มจากตรงนี้มา เนาะอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้เริ่มทำ YouTube เป็นช่อง Jasmine Channel นะครับ แล้วก็วันนี้ไปเดินตลาดแล้วทีเนี้ยบังเอิญว่าไปเจอร้านซูชิร้านหนึ่งมันน่าทานมากก็เลยลองซื้อมาชิ้นละ10 บาทชิ้นใหญ่มากแต่ว่ารสชาติเราว่า มันก็โอเคในระดับหนึ่งในตามมาตรฐานราคาของเขา แต่ถามว่าอร่อยมากไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เอาไว้เดี๋ยววันหลังถ้าสมมุติว่าเรา ไปเจอร้านไหนน่าทานนะครับหรือว่าร้านไหนที่ดูน่าสนุกหรือถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไป นั่งทานหรือว่ามีผู้ใหญ่พาเราไปทานหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะมีแบบมุมที่แอบทำคลิปวิดีโอแบบเนี้ยมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมนะเราขอ ฝากกดตามติดตามให้เราหน่อยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะก็เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ